หมายเลข 19 นะคะ ตัวละคร ฟูมิ เฮาส์ VTube Brand Ambassador จาก Farmhouse ค่ะ
คุณมนุษย์คะพร้อมที่จะรับความรักเต็มพิกัดจากฟูมิหรือยังคะ
เจอกับเธอที่ไรใจเต้นรัว ก็มันกลัวว่าเธอไม่สนใจ ใช้ความกล้าทั้งหัวใจเพื่อก้าวเดินออกไป เปลี่ยนคำมากมายในใจเข้าเตาจนส่งกลิ่นหอม อบเป็นขนมให้ลองเพื่อจะเติมความหวาน และสุดท้ายจะร่ายเวทมนต์เข้าไป ร่ายมนต์ฟาร์มเฮาฟาร์มสุขฟาร์มรักให้เธอ ได้โปรดจงมีรอยยิ้มที่สดใส เพิ่มความสุขความรักเข้าไป กระจายลงไปถึงหัวใจเธอ ขนมปังหอมกลุ่นแทนความรู้สึกความสุขสดใหม่ที่มีให้คุณเสมอ
สินค้าไทยส่งออกทั่วโลก
สมกับเป็น brand ambassador จริงๆขายของหนักมาก
สุดยอดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือน้องฟูมินี่คือเขาเป็น
นะคะ
VTuber ของแบรนด์เนาะมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สามารถเข้าถึงกับกลุ่มเป้าหมายได้อย่างดีใช่ไหมครับ
ใช่ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนอะที่ชอบอะไรที่แบบมีความสดใสน่ารักนะคะ
ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่ง character เป็นอีกหนึ่ง content ที่เดี๋ยวนี้เรียกว่าอย่างที่พี่แบงค์บอกเนอะแบรนด์ต่างๆ ก็มีการหยิบนำมาใช้แล้วนะคะ
ถูกต้องครับผม โอเคนะ ครับผมและผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศในการแข่งขัน Thailand International Game Showcase 2025 ในส่วนของ Cosplay Competition ได้แก่หมายเลข 19 ครับผมฟูมิน้องฟูมิของเรานั่นเองครับผม VTuber จาก VTuber ของเราครับผม อันนี้จะเป็น Visual Brand Ambassador จาก Farmhouse ครับ และผู้ที่ได้รางวัลพิเศษของเรานะครับในรางวัล Thai Creative Culture Cosplay Award ในครั้งนี้นะครับ ได้แก่หมายเลข 19 ครับผมน้องฟูมิเฮาสึครับ ตัวนี้บอกนะฮะอย่างที่ นิชิได้บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นไม่เขาเรียกนะจะได้รางวัลอื่นมาแล้วก็ได้เหมือนกัน
ค่ะเป็นเรียกว่ารางวัล top up นะคะ เพิ่มให้นะคะ
ใช่ ถูกต้องนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันก็จะเป็นรางวัลพิเศษเนาะที่มีการสร้างสรรค์ ที่เป็นความเป็นไทยใด ๆ นะครับ